เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richie
เส้นทางสู่ความสำเร็จของพี่แจ้วนะคะ พี่แจ้วค่ะเพื่อสตาร์ที่คณาช่วงเพชรจินดา ต้องบอกว่า พี่แจ้วเองที่ ประสบความสำเร็จนะคะ พี่แจ้วเดินตาม roadmap เพราะถามว่าทำไมพี่แจ้วเดินตาม roadmap ทำไมพี่แจ้วทำตาม roadmap ทุกอย่าง เพราะพี่แจ้วเชื่อมั่นในระบบ เชื่อมั่นว่า roadmap หรือระบบที่บริษัทตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นเส้นทางที่จะนำเราสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงในธุรกิจ The Star Richy ค่ะ เพราะพี่แจ้วเองอยากจะบอกว่า สิบแปด ปีกับชีวิตการเป็นมนุษย์เงินเดือนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เงินเดือนเป็นสิ่งที่ดีที่มันสามารถที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้ แต่พี่แจ้วเองเป็นคนที่ฝันใหญ่ค่ะ
จริงค่ะ
เป็นคนมีฝัน เป็นคนที่อยากใช้ชีวิต อยากมีอิสรภาพในชีวิต อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ก็คืออยากมีรายได้ที่มากพอที่จะต้องไม่กังวลกับการที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ พี่แจ้วเลยมองหาโอกาส มองหาอาชีพ มองหาว่า เอ๊ะ จะทำยังไงที่จะทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จะทำยังไงที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้ววันนี้ถามว่าทำไมพี่แจ้วตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่าย The Star Richy ต้องบอกว่าพี่แจ้วมีความเชื่อและมองเห็นในความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย โดยเฉพาะในบริษัท The Star Richy ที่พี่แจ้วเชื่อว่าสามารถทำให้พี่แจ้วเนี่ยก้าวสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพี่แจ้วได้ ก็คือประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้จริงๆนะคะ และหลังจากนั้นเมื่อพี่แจ้วตัดสินใจทำธุรกิจ The Star Richy ในวันแรกที่พี่แจ้วเริ่มต้นนะคะ วันแรกที่พี่แจ้วเริ่มต้นเป็นวันแรกที่ upline ก็คือ Sapphire Star พยุงศักดิ์ธินกรเริ่มมาจัดประชุมครั้งแรกในหาดใหญ่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่นะคะ ในวันนั้นนะคะพี่แจ้วและทีมงานหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนมีโอกาสได้ดมกาแฟค่ะน้องน้ำตาลนะคะ เพราะอัปเดียได้นำกาแฟมาสามซองมาชงแล้วก็เวียนกันดมให้รู้ถึงกลิ่นที่ต้องบอกว่าหอมมากนะคะ และวันนั้นนะคะที่ทำให้พี่แจ้วยิ่งตัดสินใจเริ่มต้นแบบไม่มีเงื่อนไขกับธุรกิจ The Star Richy เพราะอัปเดียได้เขียนแผนการตลาดให้ดูค่ะ พี่แจ้วมองเห็นพี่แจ้วได้ฟังได้ยินและได้เห็นแผนการตลาดของ The Star Richy ที่อัปเดียเขียนให้ดูเขียนอธิบายให้ฟังในวันนั้นนะคะ พี่แจ้วตัดสินใจเริ่มต้นทันทีโดยการสมัครแล้วก็ปิดแพ็กเกจ Gold Star ด้วยการซื้อกาแฟห หนึ่งร้อย กล่องในวันนั้นเลย แล้วเมื่อพี่แจ้วตัดสินใจแล้ว พี่แจ้วตัดสินใจเริ่มต้นนะคะ พี่แจ้วก็พาตัวเองเข้าสู่โรดแมพเลยนะคะ พี่แจ้วพาตัวเองเข้า Star Opening นะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าในออฟไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราช ไม่ว่าจะเป็นที่สุราษฎร์ธานี ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพร ทุกที่ที่มี Star Opening พี่แจ้วจะพาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศตลอด เพราะพี่แจ้วมีความเชื่อว่าการที่พี่แจ้วพาตัวเองเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเข้าไปอยู่ในการเรียนรู้จะทำให้พี่แจ้วยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจ ยิ่งมั่นใจ ยิ่งมีความมั่นใจในธุรกิจ ยิ่งมีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในออฟไลน์หรือในออนไลน์ ในออนไลน์ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานะคะ พี่แจ้วขาดเรียนน้อยมาก พี่แจ้วขาดห้องซูมน้อยมากนะคะ Star Opening เอ่ยและกระทั่งตอนนี้เรามี วี ไอ พี Opening พี่แจ้วก็พาตัวเองเข้าตลอดโดยที่พี่แจ้วไม่เคยขาดนะคะ น้อยมากๆที่จะขาดนอกจากเวลาที่จำเป็นจริงๆ เพราะพี่แจ้วจะให้ความสำคัญของการเรียนรู้ พี่แจ้วให้ความสำคัญของการเข้าห้องซูม พี่แจ้วให้ความสำคัญของเข้า Star Opening ในออฟไลน์ เพราะมันคืองานของพี่แจ้วค่ะนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ สถานีที่สองที่พี่แจ้วพาตัวเองเข้าตลอดนะคะ งาน Start Action ของบริษัทตั้งแต่ Start Action เริ่มรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามรุ่นที่สี่จนกระทั่งถึงรุ่นที่แปดที่เป็น Start Action เดิมของเรานะคะ พี่แจ้วก็พาตัวเองเข้ารุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะ ระยะทาง ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการเรียนรู้ของพี่แจ้วเลยนะคะ พี่แจ้วพาตัวเองเข้าไปพาทีมเข้าไปในการเรียนรู้ใน Start Action ทำให้พี่แจ้วมีความรู้ มีไฟมีพลังนะคะ มีทักษะในการทำงาน และที่สำคัญก็คือ ทุกๆหลักสูตรที่บริษัทจัดทุกๆงานอีเวนท์ทุกๆงานพิเศษ พี่แจ้วก็พาตัวเองเข้านะคะ พี่แจ้วก็เคยพาตัวเองเข้าไปในงาน Gold Club ด้วยนะคะ ในงาน Gold Club ได้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะในเรื่องของเทคนิคการลดไขมันได้ไปเรียนรู้จากอาจารย์ณัฐวัฒน์ด้วยในวันนั้นนะคะ ต้องบอกว่าแล้วได้ใบประกาศมาด้วย พี่แจ้วให้ความสำคัญของการเรียนรู้จริงๆนะคะ และที่สำคัญก็คืองาน Moving Up นะคะ พี่แจ้วจะพาตัวเองเข้าไปในงาน Moving Up ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งพาตัวเองเข้าไปพาทีมเข้าไปด้วย ถามว่าทำไมทั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพี่แจ้วจะต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของงาน Moving Up เพราะพี่แจ้วเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเติบโตได้ด้วยบรรยากาศ ในงาน Moving Up เป็นงานที่ให้ทั้งกำลังใจ เป็นงานที่ให้ทั้งพลังใจ เป็นงานที่ให้ทั้งความรู้ เป็นงานที่ให้ทั้งสายสัมพันธ์ที่ดี เป็นงานที่ให้ทั้งทักษะในการทำธุรกิจ เป็นงานที่เราได้เห็นคนประสบความสำเร็จ เขามาบอกเขามาเล่า ให้เราฟังว่าเขาเริ่มต้นยังไงเขาทำยังไง มันเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราแบบสุดๆ นั่นคือตัวพี่แจ้วนะคะ ในงาน Moving Up นะคะสำคัญและก็ แคมป์ รู้ไหมคะ ตั้งแต่แคมป์ one day camp ในแคมป์วันเดียวพี่เจ้าก็พาเข้าพาตัวเองเข้าทุกๆแคมป์นะคะ จนกระทั่งมาแคมป์สองวันหนึ่งคืน power camp เนี่ย แคมป์หนึ่งพี่เจ้าก็พาตัวเองเข้าไป พาทีมเข้าไป แคมป์สองพี่เจ้าก็พาตัวเองเข้าไป พาทีมเข้าไปค่ะ และแคมป์สามพี่เจ้าก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะพี่เจ้าเชื่อว่างานแคมป์สองวันหนึ่งคืนอ่ะมันสำคัญมากๆต่อความสำเร็จ มันสำคัญมากๆ เพราะมันคืองานของเรา มันคือ งานที่เราจะต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในบรรยากาศ เพราะในแคมป์เราได้ครบเครื่องเลย เราได้ทุกอย่างในงานแคมป์เลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานดีๆกำลังใจดีๆ พลังใจดีๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเชื่อมั่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายสัมพันธ์ มิตรภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังทีมทุกอย่าง ให้เราได้ในงาน Power Camp สองวันหนึ่งคืน พี่เจ้าพาตัวเองเข้าตลอด เพราะพี่เจ้าให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญมากๆนะคะ การเดินทางระยะทางไม่ใช่อุปสรรค สำหรับพี่เจ้านะคะ และงาน The Champion นะคะหนึ่งปีเราเคยจัดมาครั้งหนึ่งเมื่อปีก่อน พี่เจ้าก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของงาน เพราะพี่เจ้ามีความเชื่อมั่น บรรยากาศของงานสร้าง นะคะ สร้างเรา นะบรรยากาศของงานสร้างเราพี่เจ้าพาตัวเองเข้าไป พาทีมเข้าไปร่วมในงาน The Champion ซึ่งในงาน The Champion เราจะได้เห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จเห็นไหมคะ เราไปเห็นภาพบรรยากาศของคนที่ประสบความสำเร็จ โอ้มันตื่นเต้นมันทำให้เรายิ่งมีความมั่นใจมีความ กระตือรือร้นมีความฮึกเหิมมีความรู้สึกว่าในเมื่อมีคนทำได้ฉันก็ต้องทำได้ในเมื่อมีคนคว้าเงินล้านได้ฉันก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่จะต้องพิชิตเงินล้านได้ในเมื่อมีคนประสบความสำเร็จได้เขาเป็นใครมาจากไหนเขาประสบความสำเร็จได้ฉันก็เป็นคนหนึ่งคนที่มีหัวใจแห่งความสำเร็จมีหัวใจแห่งความปรารถนาที่จะต้องประสบความสำเร็จฉันก็ประสบความสำเร็จได้ฉันจึงพาตัวเองเข้าไปในงานแล้วเชื่อไหมคะจากการที่พี่เจ้าเดินตามรถแมพทุกอย่างที่บริษัทวางไว้นะพี่เจ้าเองเป็นหนึ่งคนที่สามารถที่จะพิชิตประสบความสำเร็จได้จริงๆแล้วพี่เจ้าเองก็ลงทำงานพื้นฐานค่ะ พาตัวเองเข้าสู่การเรียนรู้ตามรถแมพและพี่เจ้าก็ออกทำงานพื้นฐานพี่เจ้าได้เทคนิคการทำงานได้ทักษะการทำงานได้พลังใจได้แรงบันดาลใจจากการเข้าเรียนรู้ตามรถแมพนะคะแล้วพี่เจ้าก็ออกทำงานพื้นฐานออกทำงานรายวันไม่ว่าจะออกทำสปอนเซอร์หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองหรือเป็นอ่า house meeting กลุ่มย่อยรายวันพี่เจ้าทำทำแบบต่อเนื่องเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะงานรายสัปดาห์พี่เจ้าก็ทำค่ะในการจัด house meeting แต่ละทีมแต่ละกลุ่มแต่ละที่เนี่ยที่ไหนที่มีทีมที่มีคนต้องการประสบความสำเร็จพี่เจ้าไปถึงทุกที่ที่มีคนต้องการประสบความสำเร็จพี่เจ้าออกไปทำ house meeting ในรายสัปดาห์ทุ ทุกๆสัปดาห์นะคะ และงานรายเดือนก็คือเข้า Star Opening เข้าตาม roadmap นะคะ และในที่สุดพี่แจ้วสามารถพิชิตรางวัลที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามรางวัลของบริษัท The Star Richy ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลโบนัสเงินสดนะคะ รางวัลโบนัสเงินสดบอกได้เลยว่าพี่แจ้วรับรายได้มาแล้วมากกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทกับ The Star Richy ทุกคนขา พี่แจ้ว เป็นตัวแทน นะคะ อาจจะเป็นกำลังใจหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับโดยเฉพาะนะคะ กลุ่มวัยเกษียณหรือที่ใครๆเขาเรียกกลุ่มวัยเกษียณว่ากลุ่มสว ซึ่งในกลุ่มสวเนี่ยถามว่าจะทำอะไรได้บ้างคะที่จะสามารถสร้างเงินล้านได้ ถามว่าถ้าเราจะไปทำธุรกิจส่วนตัวเราจะต้องลงทุนเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องลงแรงเท่าไหร่ เราจะต้องใช้ความรู้ความสามารถเท่าไหร่ และในวัยสวอย่างเราเนี่ยเราสามารถทำได้ขนาดไหน ที่เราสามารถพิชิตเงินล้านได้สร้างกำไรหลักล้านได้ ถ้าเราจะไปเป็นพ่อค้าแม่ค้า เราจะมีเรี่ยวมีแรงในการค้าขายเพื่อจะสร้างเงินล้านได้ไหม ถ้าเราจะไปเป็นลูกจ้างจะมีใครจ้างเราที่จะทำให้เราสามารถสร้างรายได้หลักล้านได้ ถ้าเราจะไปทำสวนทำไร่ เราจะมีเรี่ยวมีแรงในการทำสวนทำไร่เหรอ ในวัยอย่างเรา แต่ในธุรกิจเครือข่าย The Star Richy วัยเกษียณอย่างเรา วัยสวอย่างเราสามารถที่จะพิชิตเงินล้านได้ แน่นอนแค่คุณเรียนรู้ลงมือทำเดินตาม roadmap ค่ะนะคะ นอกจากในเรื่องของโบนัสเงินสดแล้วนะคะ พี่แจ้วได้รับรางวัลเกียรติยศนะคะ พี่แจ้วขึ้นคุณวุฒิ ProStar ซึ่งเป็นรางวัลนะคะ ต้องบอกว่าเป็นไข่มุกแห่งดวงดาว เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ซึ่งในอาชีพงานประจำหรือในอาชีพอื่นๆไม่สามารถให้เราได้ เราทำงานประจำเราทำดีแค่ไหนทำงานดีแค่ไหน แต่เคยมี ในสถานที่ทำงานเขาจัดเวทีเดินพรมแดงให้กับเราเดินขึ้นเวทีเกียรติยศขึ้นรับเข็มรับโล่เกียรติยศไหม แต่ในธุรกิจ The Star Richy ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจมากๆ มันเป็นความสุขใจมากๆที่เราได้รับรางวัลนี้ ทุกคนค่ะ นะคะ นอกจากรางวัลเกียรติยศนั่นคือรางวัลท่องเที่ยว มันเป็นความสุขสุดๆ ทุกคนค่ะ พี่แจ้วสามารถพิชิตถึงสี่ทริปสี่ประเทศสี่รางวัลกับ The Star Richy ซึ่งต้องบอกว่าทริปแรกนั่นก็คือประเทศเกาหลีใต้นะคะ พี่เจ้าได้ไปนะคะ ได้พาสามีไปเที่ยวเกาหลีใต้ด้วยกับ The Star Richy ได้พา downline ไปเกาหลีใต้ด้วยกับ The Star Richy ซึ่งถามว่าในวัยเกษียณอย่างเรา ในวัยที่เป็นสวอย่างเรา ถ้าจะไปเที่ยวต่างประเทศต้องใช้เงินเยอะมาก ต้องใช้เงินหลักแสนไหวไหม ถ้าเราเป็นสวโดยเฉพาะถ้ายิ่งเราไม่ใช่ข้าราชการที่มีเงินบำเหน็จบำนาญ ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ที่เรามีรายได้เยอะแยะมากมาย ถ้าเราเป็นบุคคลทั่วไปที่เป็นสวที่รับเงินเดือนเดือนละหกร้อยเจ็ดร้อย เราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศไหม ถ้าเรามีเงินแต่เราก็ต้องใช้เงินหลักหลายๆแสนที่จะไปเที่ยวในทริปต่างประเทศแต่ละครั้ง แต่วันนี้เราเป็นผู้สูงวัย ที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศฟรีๆกับธุรกิจ The Star Richy ชีวิตมันมีความสุข เที่ยวดีเป็นทริปแบบ วี ไอ พี นะคะ นอกจากเกาหลีใต้นะ พี่เจ้ากลับมาพี่เจ้ายังไปประเทศที่สองกับ The Star Richy นะคะ คือประเทศเวียดนาม ซึ่งก็ได้พาสามีไป ได้พา downline ไปด้วย ในประเทศเวียดนาม เห็นไหมคะ ถามว่าถ้าไม่ทำ The Star Richy วัยสวอย่างพี่แจ้ว วัยสวอย่างเราเรา ประเทศแล้วประเทศเล่าเนี่ย ปีหนึ่งตั้งสี่ประเทศอย่างเงี้ย ไหวไหมคะ ถ้าใช้เงินส่วนตัว หลายคนมีเงินเก็บนะ แต่ถ้าจะเอาเงินไปเที่ยวต้องคิดหนัก เพราะเรายังมีชีวิตอยู่อีกนานนะ เราต้องเราดูแลสุขภาพ เราต้องมีชีวิตอยู่อีกยาวนาน เรายังต้องอยู่กับโลกใบนี้อีกยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กับการที่เราจะต้องควักเงินส่วนตัวที่เป็นเงินเก็บของเราไว้ใช้ในอนาคตของเราไปเที่ยวเนี่ย หลายคนคิดหนัก แต่ไปเที่ยวกับ The Star Richy ไปเที่ยวแบบ วี ไอ พี นอนโรงแรมชั้นหนึ่ง แบบ วี ไอ พี กินอาหารแบบ วี ไอ พี เนี่ยมันมีความสุขแบบฟรีๆอ่ะน้องน้ำตาลทุกคนขา ได้ไปเที่ยวแบบนี้โอ้โห สวก็สวเหอะ ยิ่งกว่าสาวสิบแปดอ่ะ ไปเที่ยวแบบมีความสุขอ่ะ ได้เล่นเขาเล่นอะไรเราก็ได้เล่นนานๆอ่ะ เห็นไหมเขาไปเล่นเรือกระด้งกัน เราก็ไปเล่นเรือกระด้ง โอ้ยร้องเพลงสนุกสุข เออามีความสุขมากนะคะ และทริปที่สามพี่เจ้าก็พิชิตทริปท่องเที่ยวฮ่องกง บอกได้เลยค่ะทุกคนค่ะไปเที่ยวฮ่องกงเนี่ย เป็นอะไรที่สุดๆเลยค่ะ ไปนอนโรงแรมห้าดาว กลางใจเมืองฮ่องกง คืนละหมื่นห้า ซึ่งถามว่าถ้าสวอย่างเราถึงแม้เราจะมีเงินถึงแม้หลายคนจะมีเงิน ในการไปเที่ยวถ้าจะไปเช่าโรงแรมนอนคืนละหมื่นห้าเนี่ยโอ้โหคิดหนักนะ แต่ไปกับเดอะสตาร์ริชี่ได้นอนแบบฟรีๆ กินอาหารชั้นหนึ่งแบบฟรีๆกินอาหารหัวละสี่พันกว่าบาทอ่ะโอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ที่สุด ท่านประธานบริการเราแบบดีที่สุด นะคะให้เราได้ท่องเที่ยวให้เราไปกินไปนอนแบบมีความสุขมากๆกลับจากฮ่องกงพี่เจ้าก็ติดทริปฮอกไกโดอีกต้องบอกว่าฮอกไกโดเนี่ย เป็นเมืองที่พี่เจ้าชอบมากๆพี่เจ้าชอบหิมะมากๆ ไปเล่นหิมะที่ฮอกไกโดมันต้องบอกว่ามันฟินที่สุด เป็นทริปที่ วี ไอ พี สุดๆไปกี่ครั้งพี่เจ้าก็ชอบทุกครั้งแล้วก็อยากไปทุกปี อยากให้บริษัททำทริปฮอกไกโดทุกปี ไปแบบฟรีๆกับเดอะสตาร์ริชี่มันมีความสุขสุดๆค่ะทุกคนค่ะนะคะ เห็นไหมคะมันมันได้ใช้ชีวิตน่ะสวอย่างเรา คนวัยเกษียณอย่างเรา ถ้าทำอาชีพอื่นหรือทำอย่างอื่นหรือว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน จะได้เป็นแบบนี้ไหมจะได้ไปเที่ยวแบบนี้ไหมแต่เรามาทำธุรกิจเดอะสตาร์ริชี่มันให้เราได้แบบเนี้ยให้ทั้งเงิน ให้ทั้งเกียรติยศให้ทั้งการท่องเที่ยวแบบฟรีๆได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขในวัยเกษียณน่ะมันคือที่สุดเพราะวันนี้พี่เจ้าเดินตามรถแมพ พี่เจ้าจึงประสบความสำเร็จ และพี่เจ้าเชื่อมั่นและให้ความมั่นใจ ให้พลังใจ ให้แรงบันดาลใจกับเพื่อนๆทุกคนถ้าต้องการรางวัลที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามรางวัลจากเดอะสตาร์ริชี่เดินตามรถแมพค่ะ นะคะเดินตาม แอล ดี หกแปด ในปีนี้แล้วพี่เจ้าเชื่อมั่นว่าทุกคนก็สามารถพิชิตสามรางวัลที่ยิ่งใหญ่กับเดอะสตาร์ริชี่ได้แล้วท่านจะนำพาตัวเองเข้าสู่ผลลัพธ์ เก้า เอฟ ในเดอะสตาร์ริชี่มีชีวิตที่มีความสุขเหนือสามัญและ มีความสุขที่สุดในชีวิตได้ทุกคนแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richie